ครับสวัสดีครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว มื้อนี้ที่พามาเบิ่งผลงานของเจ้า KF หกแปด ครับนี่ครับลูกชาย KF หกแปด อายุ สามเดือนนะครับ เบิ่งแข้งขาเบิ่งช่วงท้ายนะครับเบิ่งโหนก ให้ลูกออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ครับ เจ้า ลูกชาย KF หกแปด นี่ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งก้นเบิ่งหยังครับฮะนี่ อันนี้เป็นลูกสาวนะครับอันนี้เป็นลูกสาว KF หกแปด ครับนี่ครับ ลูกสาวนี่สี่เดือนครับผม อันนี้ลูกชาย KF หกแปด โครงสร้างดีครับผมโครงสร้างดี นี่ครับ สามเดือนสี่เดือน ให้ลูกดีโครงสร้างดีสวยงามเนี่ยครับ นี่ ผลงานของ KF หกแปด ครับ เบิ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ให้ลูกออกมา เพราะว่า ผสมกับงัวบ้านๆเฮา ให้ลูกออกมาโครงสร้างครับ ได้ออกมาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับ ลูกชายลูกสาว KF หกแปด ครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง คู่กัน ได้กับน้องกันนะครับ ลูกคนละแม่ครับ KF หกแปด นี่ครับ ลูกผสมเทียมนะครับนี่ครับ KF หกแปด อันนี้เป็นตัว เถิกครับอันนี้เป็นตัวเมียฮะอันนี้เป็นตัวผู้ตัว ตัวผู้อันนี้ตัวเมียครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ